อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ห้าเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ในห่วงช่วงเวลา เข้าสู่ยามบ่ายของ วันพุธวันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ที่เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษเป็นสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก แห่งวัดตะโก อำเภอภาชี เมืองพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับผม สำหรับ เมื่อเอ่ย นามองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโกเมืองอยุธยาแล้วก็คิดว่า พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านก็คงจะลำลึกนึกถึง องค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ดีนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณพระมงคลสิทธาจารย์หรือว่า หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก แห่งวัดตะโกอำเภอภาชีเมืองอยุธยานั้น องค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อ ได้ถือกำเนิดเกิดกาย ช่วงเดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ท่านเกิดปี สองสี่หกสี่ ก็ตรงกับรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่หกนั่นเองนะครับผม ท่านเกิดที่หมู่บ้านตะโก อำเภอภาชี เมือง พระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับผม โยมบิดาของท่านนั้นมีชื่อว่ามีโยมบรรดาของท่านนั้น มีชื่อว่าศิลานะครับผม ท่านมีพี่น้องรูปอุทธรทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยองค์ท่านนั้น เอ่อเมื่ออายุครบบวช ก็อายุได้ยี่สิบปีนี่แหละครับผม อายุยี่สิบปีก็เรียกว่าตามวัฒนธรรมประเพณีไทยลูกผู้ชายอายุยี่สิบปีนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้อง อุปสมบทเพื่อว่าจะได้ตอบแทนคุณบิดามารดานั่นเอง นะครับผม เมื่ออายุยี่สิบปีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับผม ท่านบวชเป็นพระในวันที่ สิบสอง เดือนเมษายน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับผม โดยมีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อชื่นเจ้าอาวาสวัดภาชีเป็นพระอุปัชฌาย์นั่นเองนะครับผม หลวงพ่อชื่นนี้ไม่ธรรมดา พระอุปัชฌาย์ของท่านนั้นเป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต เรียกว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของกรุงศรีอยุธยาในอดีตนั่นเองนะครับผม เมื่อบวชเป็นองค์พระแล้ว ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยก็ได้รับการถ่ายทอด พุทธคม พุทธเวท วิชาอาคมต่างๆ จากพระอุปัชฌาย์ของท่านโดยตรงนะครับผม นอกจากนั้นครูบาอาจารย์องค์หลวงพ่อรวยก็มีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อแจ่มวัด วังแดงเหนือแห่งเมืองกรุงเก่าด้วยนั่นเอง ซึ่งหลวงพ่อแจ่มนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับผม เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีศรัทธาญาติโยมทั้งทางใกล้ทางไกลในยุคนั้นสมัยนั้น เรียกว่าขึ้นกันมากนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวย นะครับผม ท่านเรียกว่าเป็น พระ อริยสงฆ์ พระสุปฏิปันโน เรียกว่าเป็นผู้ที่มีจริยวัตรข้อวัดปฏิบัติที่งดงามนั่นเองนะครับผม สมควรแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทั้งทางใกล้และทางไกล จึงได้พากันเข้ามากราบสักการะบูชา กับท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้นในหัวใจ ทั้งทางใกล้และทางไกลนั่นเองนะครับผม ด้วยข้อวัดปฏิบัติจริยวัตรอันงดงามของท่านละครับผม จึงทำให้ท่านนั้นเป็นพระสุปฏิปันโนที่มีชื่อเสียงขจรไกลออกไปทุกทั่วสารทิศ ทั้งในเมืองไทยถึงต่างแดนนั่นเองนะครับผม ด้วยความที่องค์ท่านนั้น เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ มีเมตตาธรรมสูงยิ่งนั่นเอง ท่านมีจริยวัตรที่ สมทำสมถะ เรียบง่ายละครับผม เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงพ่อนั้นจึงได้ให้ความเคารพศรัทธาท่านเป็นอย่างมากนั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยนั้น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆ ล้วนแต่มีประสบการณ์เป็นอย่างยิ่ง ก็โดยเหตุที่ว่า กลิ่นศีลกลิ่นธรรม ข้อวัดปฏิบัติของท่านนั้นตราตรึงอยู่ในหัวใจของศรัทธาญาติโยม ทำให้เกิดศรัทธาญาติโยมพากัน เลื่อมใสศรัทธาวัตถุมงคลทิพย์ของท่านนั้นออกมาเท่าไหร่ก็เรียกว่าหมดเกลี้ยงละครับผม แล้วก็นามอันเป็นมงคลยิ่งขององค์หลวงพ่อด้วย เรียกว่าโดนใจทั้งเราเราท่านท่านนั่นเองก็คือนามอันเป็นสิริมงคลคำว่ารวยนี่แหละครับผม และด้วยเหตุที่ว่าวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนั้นมีประสบการณ์ รอบด้าน เมตตาค้าขายโชคลาภ ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศนี่แหละครับผมมีประสบการณ์เรียกว่าเป็นที่ประจักษ์ใจแก่ผู้ที่สักการะบูชานั่นเองทำให้วัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนั้น เรียกว่าเป็นที่เสาะแสวงหา ของศรัทธาญาติโยมทั้งทางใกล้และทางไกลเลยล่ะครับผมเรียกว่าไม่ขาดสายนั่นเอง สำหรับ สมบัติทิพย์ที่แอดได้นำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ก็เช่นกันนะครับผมเรียกว่า มีความสวยสดงดงาม เป็นศิลปะบนผืนผ้าด้วย แล้วก็ มีรูปอันเป็นสิริมงคล แก่สายตาสายใจของเราเราท่านท่านศรัทธาญาติโยมทั้งหลายด้วยนั่นเอง แล้วก็ด้วยนามที่เป็นสิริมงคลคำว่ารวยนี่แหละครับผม จะได้เป็นพรอันประเสริฐ ทำให้ชีวิตของเรานั้น เรียกว่า มีที่พึ่งภายในด้วยนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่แอดนำมาประกอบรายการนี้เป็น ผ้ายันเป็นผ้ายันที่เรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความ สวยสดงดงามงามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเองนะครับผม เป็นผ้ายันผืนค่อนข้างใหญ่ เมื่อนำไปใส่กรอบแล้วเจิ้งเพิงก็คือ จุใจใส่จอประดิษฐานในเคหสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยวิมานร้านค้านะครับผมก็จะบังเกิดความเป็นสิริมงคล ยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับผ้ายัน รุ่นนี้นะครับผม เป็นผ้ายันรุ่นยอดนิยม ขององค์หลวงพ่อรวยนี่แหละครับผมบางท่านก็เรียกว่ารุ่นวัดแตกก็ว่าได้ ผ้ายันรุ่นนี้นะครับผม เป็นผ้ายันที่ เป็นที่ระลึก ในพิธีเททอง ยกยอดฉัตรไตรมาสมหามงคลนั่นเองนะครับผม คือหมายความว่าเททอง ยอดพระมหาธาตุเจดีย์ พระมงคลสิทธาจารย์วัดตะโกนั่นเองนะครับผม ผ้ายันอันเป็นสิริมงคลนี้ สร้างทั้งหมดสี่สีนะครับผม ก็คือแดง ขาว น้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองนั่นเอง ทราบว่าสร้างน้อยมาก สีละเพียง หนึ่งหมื่น ผืนนั่นเองนะครับผม ทั้งสี่สีนี้ สีที่ท็อปที่สุด แล้วก็ยอดนิยมสูงสุดนั่นก็คือ สีแดงนั่นเอง สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงรางวัลที่หนึ่ง นะครับผม เป็นสีแห่งพลังงาน เป็นสีแห่งโภคทรัพย์นั่นเอง แต่ว่าถ้าพี่น้องเอ่อท่านผู้ฟังที่เคารพรักมีผืนสีอื่นใด ก็เรียกว่าเป็นสิริมงคล ทุกสีทุกผืนนั่นเองนะครับผม ผ้ายัน ผืนนี้ มีศิลปะที่สวยสดงดงาม ผืนนี้เป็นพื้นแดง นะครับผม แล้วก็เดินเส้น สีทอง แล้วก็สีเขียว นะครับผม ตัวหนังสือก็สวยสดงดงาม เดี๋ยวเราลงดูรายละเอียดของผ้ายัน ผืนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม ผ้ายันผืนนี้ เรียกว่าผ้ายันหลวงพ่อรวย รุ่นไตรมาสเก้าสี รวยสมใจนึกปีห้าแปด วัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง เราฟังชื่อรุ่น ก็เรียกก็เรียกว่าเป็นมงคลยิ่งเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับผม เปรียบเสมือนว่าเป็นพร อันประเสริฐจากองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวย รวยสมใจนึกปีห้าแปด เก้าสิบสี่ ก็คืออายุวัฒนมงคลท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อในห่วงช่วงเวลาที่ออกผ้ายันผืนนี้นั่นเองนะครับผม เพราะว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยนี้ องค์ท่านนั้น ได้ ละสังขาร ในช่วงปี ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ท่านละสังขาร อายุสิริอายุ เก้าสิบหก ปี เจ็ดสิบหก พรรษานี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นผ้ายันผืนนี้ ช่วงอายุ เก้าสิบสี่ ปี ก็ถือว่าเปรียบเสมือนว่าเป็นผ้ายันรุ่นสำคัญในห่วงช่วงปลายชีวิตขององค์หลวงพ่อ เปรียบเสมือนว่าท่านได้ ทิ้งทวน ได้อำนวยอวยพรให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมของท่านนั้นรวยสมใจนึกนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านบนของแผ่นยัน รวยสมใจนึก ขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยเนี่ยแหละครับผม มีความเป็นสิริมงคลสูงยิ่ง ด้านหลังขององค์ยอดฉัตรนี้ คำว่าพุทโธ ก็เป็นนามของพระพุทธองค์ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง นอกจากนั้น ยัง ล้อมรอบไปด้วยบทพระคาถาที่สำคัญยิ่งนัก บทพระคาถาที่สำคัญยิ่งนี้ มีพุทธคุณครอบจักรวาล นะครับผม มาแต่โบราณกาลมีความเชื่อความศรัทธาว่าบทพระคาถานี้ มีพุทธคุณ บางท่านในแต่ครั้งโบราณกาลจะเสกข้าวคำแรก เอาไว้กิน เสกข้าวคำแรกเอาไว้ป้อนลูกหลาน มีความเชื่อความศรัทธาแต่โบราณกาลว่า บทพระคาถาบทนี้ มีอานุภาพในทางป้องกันพูดผีปีศาจ บทพระคาถาบทนี้มีอานุภาพ ช่วย ทำให้ ขจัดโรคภัยไข้เจ็บ โรคร้ายทั้งหลายได้ด้วยนั่นเอง บทคาถาบทนี้ มีอานุภาพในทางเมตตาโชคลาภมหานิยม บทพระคาถาบทนี้มีอานุภาพในการ เรียกว่าปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ คงกระพันชาตรีเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นบทพระคาถา ที่อยู่บนยอดฉัตรนี้ จึงได้ชื่อสมญานามว่า เป็นธรรมราชา เป็นบทพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ เป็นบทพระคาถาที่เรียกว่าเป็นใหญ่ กว่าพระคาถาทั้งปวงนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นบทพระคาถา พระเจ้าสิบหกพระองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับผม อย่างเช่น นะมะนะอะ นกนะกะ กอนะอะ นะอะกะอัง ซี่ทางด้านขวามือเรานะครับผม ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับผม อุมิอะมิ มหิพุทธัง สุนะพุทธัง อะ สุนะอะ นะครับผม มหิสุตัง อันนี้เป็นบทพระคาถาที่ เรียกว่า โบราณกาลนั้นสามารถแนะนำให้นำไปท่อง บนสวดมนต์ได้นะครับผม มีพุทธคุณอย่างที่กราบเรียนว่าครอบจักรวาลนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วเทพยดาซ้ายขวานี้นะครับผมก็เป็นเรียกว่าอำนวยอวยพร เหมือนกับเป็นพรอันประเสริฐของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยนี่แหละครับผมได้มอบให้กับลูกหลานศรัทธาญาติโยมนั่นเองนำไปประดิษฐานแก่สถานบ้านเรือนร้านค้าที่พักอาศัยก็จะบังเกิดความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับผมขจัดบรรดาสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายทั้งหลาย เรียกว่า ให้มาลายหายไปสิ้นนะครับผม เส้นสายลวดลายนี้ เป็นศิลปะที่สวยสดงดงาม ลง จะเห็นว่าจะมี ระยิบระยับ ไปด้วย เปรียบเสมือนกากเพชรนี่แหละครับผมสุขสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน สวยสดงดงามนี่แหละครับผม สำหรับแผ่นยันอันเป็นสิริมงคลผืนนี้นะครับผม มีความกว้างขององค์ผ้ายัน สี่สิบสองเซนติเมตร ความสูงนะครับผม ความสูงหกสิบสามเซนติเมตร เรียกว่าไม่ธรรมดาเจิงเพิ่งแล้วครับผมถ้านำไปใส่กรอบ สมัยนี้มีกรอบอให้เลือกสวยสดงดงามเป็นกรอบหลุยกรอบทองก็มีกรอบไม้โอ๊กโอ๊กสีดำโอ๊กสีน้ำตาลก็มีนะครับผม ตรงกลางของแผ่นยันนี้ประดิษฐาน รูปเหมือน องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยปาสาทิโกเป็นสิริมงคล แก่ศรัทธาญาติโยมลูกหลานของท่านยิ่งนักนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านล่างองค์หลวงพ่อนั้น นะครับผม จะมีอักขระ เป็นมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนัก แล้วก็มีนาม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโก อภาชี จออยุธยาแล้วก็พศเลขไทยสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วครับผม บรรทัดล่างสุดนั้นก็จะเป็นอ บอกที่มาที่ไปว่าพิธีเททอง ยอดฉัตรไตรมาส มหามงคล สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือสัตว์มงคลทั้งซ้ายและก็ขวามือเรานั่นก็คือเป็นรูปไก่นั่นเองนะครับผมซึ่งมีความเชื่อกันมาแต่โบราณกาลแล้วว่า ไก่หรือว่าสัตว์มงคลไก่นั้น เป็นสัญลักษณ์ของการทำมาหากินขึ้นทำมาหากินดี เพราะว่าอุปนิสัยของไก่นี้ ขยัน ขยันทำมาหากินคุยเขี่ยหาอาหารหากินก็ได้กิน นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า รูปสัตว์มงคลรูปไก่นี้หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ในแต่โบราณโบราณจะนำมาเอาไว้ในวัตถุมงคลของท่านองค์นั้นๆด้วยนั่นเองเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นพรเป็นมงคลว่า ทำมาหากินขึ้นทำมาหากินดี หากินก็ต้องได้กินอย่างนี้เป็นต้นจะได้เหลือกินเหลืออยู่เหลือใช้ กินอิ่มนอนอุ่นนั่นเองนะครับผม สำหรับผ้ายัน รวยสมใจนึกของท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อรวยนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีใดทั้งสีสีนั้นค่อนข้างจะเป็นราคานะครับผม ก็จะหลักพันขึ้นไปนั่นเอง ถ้าจะเป็นพื้นสีแดงก็จะค่อนข้างราคาขยับขึ้นมาพอสมควรนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นสียอดนิยมนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะ มีเมตตาธรรมคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโกเมืองอยุธยาหากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อรวย ขอจงทรงพระเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเถิด สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคลมีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเถิด ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ